สวัสดีเพื่อนๆชาว One Piece Bounty Rush ด้วยนะครับ เห็นมีคนทักมาถามว่าพี่ช่วงนี้ตลาดมันเน่าจัง ทำไมราคามันตกจัง อะไรแบบนี้ครับ ผมก็เลยอยากทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อบอกถึงเหตุผลและสาเหตุนั่นเอง และทำยังไงให้ ไอ ดี มีราคาล่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าแต่ละเรื่องก่อนนะ เอาอย่างแรกก่อน คุณลองนึกถึงตัวเองอ่ะ ถ้าคุณอยากได้ ไอ ดี นั้นอ่ะ ต้องเป็น ไอ ดี แบบไหน อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมลองไล่นะ อย่างแรก มีทุกสี เล่นได้ทุกสีไหม ถึงแม้ว่าไม่มีตัว meta ก็ตาม เนี่ย อย่าง ไอ ดี ผมเนี่ย ผมไม่มีแชงค์ใช่ไหม แต่ถามว่าผมมีครบทุกสีที่เล่นได้ไหม อ่ะเนี่ย คู่เนี้ยเล่นได้แล้ว คู่แดงล่ะ เนี่ยก็อาคากับยามาโตะ คู่เขียวล่ะ ก็เซโต้ โรเจอร์ โอเด้ง เห็นไหม ถึงแม้ว่าไม่มีโรเจอร์หรือโอเด้งก็ได้ แต่มันได้คู่เล่นแล้วไง เขาเข้าใจความหมายผมไหม ผมว่าทุกคนนะคิดเหมือนกัน ซึ่งตอนแรกผมก็เป็น ผมอยากเล่น ไอ ดี ที่มันมีครบทุกสีอะ ขั้นต่ำคือ อี กี่ อี เอ็กซ์ ครับ หก ใช่ไหม นั่นแหละ อันนั้นคือขั้นต่ำ ขั้นแรกที่ ไอ ดี จะมีมูลค่า ครบคู่ทุกสีก่อน อันนั้นคือโจทย์แรกนะ ต่อมาครับ โจทย์ที่สองครับ คือบูธครับ ส่วนใหญ่ผมว่าคนทำบูธก็น่าจะรู้นะ ระยะเวลาเนี่ย เอาบอกเอาบอกแบบตรงๆนะ บูธหนึ่งร้อยเนี่ย บอกเลยนะ ไม่ต้าต่ำกว่าหกเดือน อันนี้คือขั้นต่ำ ไม่ต่ำกว่าหกเดือน เอาใหม่ หกเดือนมาจากไหน อ่ะ ผมเอาให้ดู มาที่เศษแรกของ มาที่แต้ม battle ครับ เนี่ย แล้วคุณดูนะ เนี่ย ไอ้สามดาวพวกเนี้ย มันแลกได้แค่วันละสิบ ย้ำนะ วันละสิบ อ่ะ ทีนี้เราดูใหม่ ทดไว้นะ ได้แค่วันละสิบนะ อ่ะ แต่ทีนี้ผมเอาเป็นตัวนี้ให้ดูนะครับ จะได้ อ่ะ นี่เจอละ ชอปเปอร์ ลองดูนะ ระหว่างไอ้ boost สองเนี่ย ไอ้ระหว่าง boost สามขั้นหนึ่งเนี่ย มันใช้เท่าไหร่ พันแปดร้อยห้าสิบ ผมได้บอกว่าหกเดือนไง หนึ่งเดือนได้สามร้อยไง หกเดือนก็คือพันแปดไง เข้าใจความหมายผมยัง เออ เนี่ยขั้นต่ำมันหกเดือน คุณถึงจะ boost หนึ่งร้อย เนี่ย ผมต้องเก็บอีกประมาณเนี้ย และไอเนี่ยโชคดีคือก่อนหน้านี้มันแจกกิจกรรมนะ ผมเลยได้มาฟรีแปดร้อย อ่ะ แล้วถ้าเป็นตัวที่ผมแลกตามปกติ ตอนนี้ถึงไหนละ ขาดอีกเท่าไหร่ดีกว่า เออ ต้องเอาให้ดูนะครับ ถึงระยะเวลานะ ผมกำลังจะบอกอะไรก็คือ ทำยังไงให้ ไอ ดี มันมีมูลค่านั่นเอง เพราะเห็นมีคนบอกว่า ไอ ดี มันไม่มีมูลค่าเลย อ่ะ เดี๋ยวนะ เอาตัวนี้ อ่า อัพมาถึงตรงนี้ละ แต่ขาดอีกเท่าไหร่ เห็นป่ะ ขาดอีกประมาณ พันร้อย โดยประมาณ พันร้อย พันสอง ประมาณนี้ อ่ะ พันร้อย พันสอง อีกกี่เดือนครับ ก็สี่เดือนไหมอ่ะ เออ นั่นแหละ เนี่ยคือการทำบูธร้อยอะครับ มันจะทำให้ ไอ ดี ของคุณมีมูลค่า แต่มันต้องแลกด้วยเวลา นั่นเอง อ่ะ หวังว่าจะชัดเจนนะ สองข้อนี้นะ ไป ข้อสามครับ ข้อสามก็คือ ไอ ดี ที่เป็นตัวละคร ไอ ดี ที่ตัวละครที่มีไม่ครบ ไม่ใช่ปัญหานะ ผมบอกก่อน ไม่ครบไม่ใช่ปัญหา มันไม่ใช่ประเด็น แต่ประเด็นคือกี่ อี เอ็กซ์ ต่างหาก เข้าใจความหมายผมเนาะ เพราะว่าการเล่นหลักๆเนี่ย ส่วนใหญ่คนเล่นลงแรง และไอการลงแรงเนี่ย กี่ อี เอ็กซ์ มันก็จะย้อนไปที่ข้อหนึ่งอีกอ่ะหกตัวใช่ไหมคือขั้นต่ำถ้ามีครบคุณครบคู่ทุกสีในการเล่น นั่นแหละมันก็จะวนลูปอยู่เท่านี้แหละทำให้ ไอ ดี มีมูลค่าแล้วผมบอกก่อนนะครับว่าเร็วๆนี้น่าจะ สามสี่ วันที่แล้วอ่ะมีคนตีราคา ไอ ดี ผมอ่ะไปแล้วขั้นต่ำ แปดพัน อ่ะผมได้แล้วอ่ะแต่ผมยังไม่ขายนะครับเพราะว่าผมเล่นอยู่ไงขายแล้วจะเล่นอะไรล่ะอ่ะแต่ ไอ ดี เนี้ยผมลงทุนไปเท่าไหร่ผมก็บอกกันตรงๆเนี่ยอ่ะเนี่ย ไอ ดี เนี้ยซื้อมาอยู่ สามพัน ตีไปเลย สามพัน เติมอีกพันหนึ่ง สี่พัน แต่ขาย แปดพัน เห็นไหมกำไรยัง มันก็กำไรอยู่ดีแต่มันมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะมันเล่นมาหลายเดือนนะครับก็คืออยากจะบอกอย่างนี้แหละเนี่ยคือเหตุผลที่ ทำไมมันได้ราคา และ ไอ ดี แบบเนี้ยมีขายไหม คนลองเลื่อนดูดิมีไหมอ่ะพอไม่มีราคาได้ไหมนั่นแหละคือคำตอบมันเลยได้ราคาแล้วพอมาดูบูธอ่ะล่อไปหกสิบแล้วจริงๆผมต้องเกือบเจ็ดสิบแล้วนะผมไม่อัพเพราะว่าไปทำตัวซับอยู่ดังนั้นก็เลยอยากจะบอกว่าไอ้ที่ตลาดมันเน่าเนี่ยเหตุผลหลักๆมาจาก ไอ ดี ดองเพชรนั่นเองอันนั้นคือประเด็นแรกเนาะส่วนประเด็นที่สอง ไอ ดี ของคุณปั่นยังไม่ถึงที่อ่ะมันเลยไม่ได้มูลค่าแค่นั้นแหละอ่ะเดี๋ยวผมจะสรุปท้ายคลิปแล้วก่อนจบนะครับว่าจริงๆคนในเรือผมเนี่ยมีคนขาย ไอ ดี ได้ราคา สี่หมื่นห้าพัน บางคนอาจฮะ สี่หมื่นห้าพัน มันขนาดไหนวะผมบอกก่อนอ่าบูธอยู่ เจ็ดสิบแปดสิบ มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าทีเนี้ยไอ้ที่มันมีเพิ่มเติมเนี่ยก็คือว่าตัวละครมีครบทุกตัว ขาด อี เอ็กซ์ แค่สองตัวสามตัวนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะราคา สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยขาด อี เอ็กซ์ ครบสิเออ อี เอ็กซ์ ครบจะขาดสองตัวมั้งเออประมาณนั้นน่ะแต่ถามว่าผมจะสามารถทำ ไอ ดี สุดได้ขนาดนั้นไหมบอกเลยว่าไม่ได้อันนั้นมันต้องเติมนะครับต้องต้องเติมถ้าไม่เติมมันเป็นไปไม่ได้ครับแต่ถามว่า ไอ ดี ผมยังไงก็หลักหมื่นอยู่ดีถ้าถ้าเล่นไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวสี่ปีก็ อี เอ็กซ์ ตัวใหม่มาอีกเออแล้วบูทก็ถึงร้อยแน่ๆ ดังนั้นก็เลยอยากจะบอกว่าเวลาขาย ไอ ดี อะครับซื้อ ไอ ดี ถูกๆมาสักหก อี เอ็กซ์ ที่ผมแนะนำไปอ่ะหก อี เอ็กซ์ มีครบทุกสีสีละคู่อ่ะมันหกตัวพอดีใช่ไหมต่อมาคุณก็เอาไปทำ over boost ซะให้มันได้ร้อย แค่นั้นแหละ ไอ ดี คุณก็หลักหมื่นแล้วมันไม่ได้ยากขนาดนั้น